สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับช่อง YouTube THA internews นะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจน่าติดตามกันนะครับ วันที่ 10 พฤษภาคม 2565 บริเวณสกายวอล์กเขตปทุมวันแนวร่วมกลุ่ม demhope จะจัดกิจกรรมเชิงสัญลักษณ์วาดแมวหยุดขังเพื่อขอคืนสิทธิประกันตัวให้นักโทษทางการเมือง ก็ได้เกิดเหตุชุลมุนวุ่นวายขึ้นนะครับเมื่อคเนศ พิษณุเทพหรือว่าเคร้อยล้าน เดินเข้าไปคุยกับทางด้าน นางวรวรรณแซ่อั้งหรือว่าป้าเป้า ซึ่งกำลังเข็นรถไปเนี่ยนะครับไม่รู้ว่าจะไปขายของหรือไปอะไรก็ตามเนี่ยนะครับ ปรากฏว่า เคนั้นก็ เดินเข้าไปนะฮะแล้วก็คุยกับป้าเป้าประมาณว่าจะด่านายกก็ไม่ว่าจะด่านักการเมืองเนี่ยไม่ว่าแต่การด่าสถาบันนั้นยอมไม่ได้ แล้วก็ มีการตบเข้าไปที่ใบหน้าของทางด้านป้าเป้าวรวรรณแซ่อังนะฮะจนล้มลงไปนะครับ ก็เกิดเหตุชุลมุนวุ่นวาย ปรากฏว่ามีกลุ่มผู้ชุมนุมนั้นก็มีการถ่ายคลิปวิดีโอขณะเกิดเหตุเนี่ยนะครับ แล้วก็ไปโพสต์เอาไว้ บน TikTok นะครับ ระหว่างนั้นเคร้อยล้านเนี่ยก็เข้ามาพูดคุยอย่างที่บอกนะครับก่อนที่จะเกิดการชุลมุนวุ่นวาย ท้ายที่สุดเนี่ยเจ้าหน้าที่ตำรวจก็เข้ามาควบคุมตัวเคร้อยล้านเนี่ยออกไปจากพื้นที่ดังกล่าวเจ้าหน้าที่ตำรวจได้ควบคุมผู้ก่อเหตุไปยังสน.ปทุมวันนะครับโดยมีป้าเป้าและกลุ่มผู้ชุมนุมบางส่วนร่วมเดินทางไปให้การกับเจ้าหน้าที่ตำรวจด้วย กลุ่มผู้ชุมนุมเนี่ยก็บอกว่าเคร้อยล้านเนี่ยเข้ามาพูดคุยกับป้าเป้าใจความว่าตนไม่ได้มีปัญหากับป้าเป้าที่ด่าพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีแต่ตนรับไม่ได้กับการว่าร้ายสถาบันจากนั้นก็ได้มีการลงไม้ลงมือนี่แหละครับ นี่ฮะคุณผู้ชมไปดูบางช่วงบางตอนนะครับที่ทางด้านป้าเป้าวรวรรณแซ่อังนั้นเนี่ยฮะถูกทางด้านเคร้อยล้านนั้น เรียกว่า ลงไม้ลงมือเนี่ยจนถึงกับต้องล้มลงไปนอนกันเลยทีเดียวนะฮะแล้วก็เกิดความชุลมุนวุ่นวายกันเมื่อวันที่ 10 พฤษภาคมนี้เองนี่ครับ
เอาเต็ม
ด่านายกด่าไปนะ อยากแต่
นะ